กลุ่มมัดย้อมสีธรรมชาติบ้านคีรีวง ตั้งอยู่ที่หมู่ 10 ตำบลกำโลน อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งมีคุณอารีขุนทน ครูช่างศิลปหัตถกรรม ดูแลอยู่ที่นี่ การย้อมสีธรรมชาติของที่นี่นั้น จะนำพืชในท้องถิ่นนำมาสกัดให้เป็นสีสันต่างๆ เช่น ไม้หลุมพอให้สีน้ำตาลอ่อน ฝักสะตอให้สีเทา ใบมังคุดให้สีชมพู จนได้ผ้ามัดย้อมที่มีคุณภาพ สีเข้ม ติดทนนาน และมีวิธีการพับให้เกิดลวดลายต่างๆ เช่น ลายบัวแฉก ลายใบเฟิร์น ลายผีเสื้อคู่ ลายปลา เกิดเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นไม่ซ้ำใคร จนกลายมาเป็นสินค้าที่หลากหลาย วางจำหน่าย ได้แก่ ผ้าพันคอ หมวก กระเป๋า เสื้อผ้า ปลอกหมอน ซึ่งได้รับการตอบรับจากผู้ที่สนใจและนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี ผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติ นับเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของบรรพบุรุษ และถ่ายทอดให้แก่คนรุ่นหลัง ทำให้เห็นทรัพยากรธรรมชาติในชุมชน ที่สามารถนำมาทำให้เกิดประโยชน์จนสามารถสร้างอาชีพได้ ก่อให้เกิดความรักและหวงแหน และเรียนรู้ที่จะอนุรักษ์ให้คงอยู่ต่อไป ชุมชนหัตถกรรมกระจูดวันนี ตั้งอยู่ที่หมู่ 10 ตำบลพนางตุง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ก่อตั้งโดยคุณวันนี เส้งฮวด และมีคุณมนัทพงษ์ เส้งฮวด เป็นผู้มาพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์กระจูดให้ทันสมัยขึ้น ผลิตภัณฑ์กระจูดที่มาพร้อมรูปแบบและดีไซน์ที่หลากหลาย มีการใช้เทคนิคการย้อมสีเพิ่ม โดยใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติในการย้อม และมีการใช้ใบลานมาร่วมด้วย คุณสมบัติของกระจูด สามารถยืดหยุ่นสูง ไม่แตกหักเมื่อพับงอ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์หลากหลาย เช่น กระเป๋า เก้าอี้ หมวก โต๊ะ ส่งผลให้ปัจจุบันสามารถนำผลิตภัณฑ์จากกระจูดเข้าไปวางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำ เช่น สยามพารากอน รวมไปถึงส่งไปยังตลาดในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีน ญี่ปุ่น ยุโรปอีกด้วย ทะเลน้อย ทะเลสาบน้ำจืด ตั้งอยู่ในตำบลนางตุง และตำบลทะเลน้อย มีคลองนางเรียม ยาว 2 กิโลเมตร เชื่อมต่อกันระหว่างทะเลน้อยกับทะเลสาบสงขลา ที่นี่มีความหลากหลายทางชีวภาพมาก ทั้งระบบนิเวศ สัตว์ป่า สัตว์น้ำ พันธุ์พืช และเห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนที่ทำมาหากินในทะเลสาบสงขลา ตลาดป่าไผ่สร้างสุข สวนไผ่ขวัญใจ ตั้งอยู่ที่ตำบลควนขนุน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง แหล่งท่องเที่ยว ชิมช็อปของกินประจำถิ่น สัมผัสความเรียบง่ายบนพื้นฐานความพอเพียง โอบล้อมด้วยป่าไผ่บนพื้นที่ 30 ไร่ ตลาดนัดท่ามกลางธรรมชาติ เปิดทุกวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ที่นี่มีของกินมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไข่ปลาทอด ขนมหมาก ขนมครก ข้าวเหนียวปิ้ง และยังมีขนมจีนแกงใต้ ท่ามกลางธรรมชาติป่าไผ่